การติดตามราคาน้ำมันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคนในปัจจุบัน และวันนี้เราได้มีการอัปเดตราคาน้ำมันที่ลงตลาดในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ควรติดตามเพื่อความสะดวกในการเดินทางและการใช้จ่ายของเรา ราคาน้ำมันเบนซินและดีเซลล่าสุด วันนี้เราจะมาดูราคาน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันต่างๆ ทั้งบริษัทปตทบางจากเชลล์และ PT ซึ่งเป็นปั๊มน้ำมันที่มีชื่อเสียงและถูกใช้บ่อยในประเทศไทย ปั๊มน้ำมันบางจาก ไฮพรีเมียมดีเซล เอส ราคา สี่สิบห้าจุดหกสี่ บาทลิตร ไฮดีเซล เอส ราคา สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร ไฮพรีเมียม เก้าสิบเจ็ด แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคา สี่สิบเก้าจุดห้าสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า เอส อี วี โอ ราคา ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ เอส อี วี โอ ราคา ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด เอส อี วี โอ ราคา สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า เอส อี วี โอ ราคา สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทลิตร เชล เชล เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ราคา สามสิบจุดหนึ่งสี่ บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ราคา สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปด บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคา สามสิบสองจุดสามห้า บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์แก๊สโฮสโฮ เก้าสิบห้า ราคา สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทลิตร เชลฟิวเซฟดีเซล ราคา สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์ดีเซล ราคา สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทลิตร PT ดีเซล ราคา สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคา สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ราคา สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทลิตร เบนซิน ราคา สี่สิบจุดหกสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ราคา ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทลิตร ปตท ดีเซล ราคา สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ราคา ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ราคา ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ราคา สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคา สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทลิตร เบนซิน ราคา สี่สิบจุดหนึ่งสี่ บาทลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์ดีเซล ราคา สี่สิบสามจุดสี่สี่ บาทลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคา สี่สิบจุดศูนย์สี่ บาทลิตร อ้างอิง ราคาน้ำมันทั้งหมดนี้ได้รับการอ้างอิงจากบริษัทปตทบางจากเชลล์ และ PT ซึ่งเป็นปั๊มน้ำมันที่มีชื่อเสียงและถูกใช้บ่อยในประเทศไทย เมื่อพูดถึงราคาน้ำมันมักจะเป็นเรื่องที่มีความคิดเห็นและความคาดหวังต่างกัน แต่ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ควรติดตามเพื่อความสะดวกในการเดินทางและการใช้จ่ายของเรา และการเปรียบเทียบราคาจากต่างๆปั๊มน้ำมัน ก็เป็นเรื่องที่ดีเพื่อเลือกใช้บริการที่เหมาะสมกับตัวเองคุณคิดอย่างไรกับราคาน้ำมันล่าสุดนี้ มีความคิดเห็นอะไรไหมที่คุณอยากจะแบ่งปัน ชวนคุณและเพื่อนๆมาถามตอบและแบ่งปันเพื่อความรู้กันเพิ่มเติมด้วยนะ